มาในลุค
มีอะไรต้องคุยกันอีกเหรอพวกเรา
วันนี้เป็น
มามาในลุคหนุ่มหนุ่มหวานเลย
เรามีแฟนหรือเปล่าล่ะเราก็ต้องถาม
เออ
เราโสดอยู่แล้ว
ถามแต่เรื่องแฟนเธอเบื่อไหมเอาจริง
ไม่เป็นไรถ้าพี่ๆอยากรู้
ๆอ่า
อ่ะงั้น
ไม่
เอามา
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นในลุคชมพูเท่าไหร่ค่ะ
ใช่
เออ
เออ
คือต้องบอกว่าพอรู้ว่างานนี้ต้องใส่ชมพูเอาจริงเขินเป็นคนใส่ชมพูแล้วเขิน เ
เออ
เออ
พราะว่าไม่ค่อยได้ใส่
อืม
ตอนแรกก็ใส่กางเกงสีขาวใช่ปะแล้วก็จะเป็นสูทชมพูแล้วก็ไปไปมา ชมพูไปเลยแล้วกันว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนานๆที
หมุนกี่รอบพอกว่าจะได้ออกจากบ้าน
สองสามรอบอยู่ สร้างความมั่นใจแล้วก็ถามอีกหลายคนได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเจ้าบ่าวสีนี้ได้ไหมคะ
ทำไมทำไมรู้สึก
อะไรนะครับ
ถ้าเป็นเจ้าบ่าวสีนี้ได้ไหม
สีเนี้ยได้แต่ว่าเจ้าบ่าวอะยัง
เจ้าสาวแฟน
ชงตลอด
แฟนหาได้ยัง
ยังยังยัง
แล้วส่งให้ใครดูไป
เอาจริง
ที่เราบอกเราถามหลายคนเราถาม
ก่อนไหมส่งให้ใครดูก่อนไหม
เอาส่งให้ผู้จัดการดู
อ่าแล้วผู้หญิงไงเผื่อเขาจะได้ไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีเมื่อกี้ไปทำงานมาก็เลยใส่ให้ที่กองดูเพราะว่า
อ่า
รอดรอดอ่ารอดก็มา
อ่า
เออแต่ว่าลุคเจ้าบ่าวก็ได้อยู่นะ
เออ
งานเช้า
ได้เอาเฉพาะพวกเราเนี่ยแหละที่บอกได้เนี่ย
ได้
เออ
อ่า
ลุกได้แต่ว่าเจ้าบ่าวคงยังครับ
เออ
ก็คือตอนนี้ยังยังหาเจ้าสาวอยู่
ก็คือยืนยันว่าไม่มีไม่มีคนคุย
ไม่มีไม่มี
เป็นศูนย์เลยเหรอ
ไม่มีหรือไม่บอกให้เลือกก่อน
โอ้ยจะบอกเป็น
ๆเออ
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มีไม่มีอ่า
หรือยังเลือกไม่ได้หรือยังเลือกไม่ได้
ไม่ใช่ยังเลือกไม่ได้
คือไม่มีเลยจริงๆเหรอเกสคุณนี่
ต้องให้ตอบอย่างจริงจังอีกแล้วนะ
ใช่ใช่
อ่าใช่
จริงจังเลย
เดี๋ยวตอบเล่นเดี๋ยวก็ไปเขียนอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
มีมีคุยบ้าง
ไม่ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีจริง
เออ
แค่รู้สึกว่าแบบ หลังจากที่ผ่านๆมาเราก็รู้สึกว่าณตอนเนี้ย จุดเนี้ยสบายใจดีก็เลยแบบยังไม่อยากที่จะเริ่มได้พูดคุยกับใครอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแต่พอเป็นเป็นข่าวกับแบบอย่างแจ็คกี้อย่างก้าวอย่างเงี้ย
กลัวกลัว เก้า
ก็มีคอมเมนต์ให้สนุกสนานกันอยู่
อืม
เราก็ได้เข้าไปดูเออก็ตลกตลกดี
แต่ก้าวบอกว่าเรามีคนคุยเยอะนะเขาวก่อน
อะไรนะ
นางสัมภาษณ์ล่าสุดว่าเรามีคนคุยเยอะ
ไปเชื่อ อย่าไปเชื่อเขาเขาก็สายปั่นอยู่แล้วก็รู้อยู่
หลายปัด
ใช่
มันแบบมันหยอดกันไปหยอดกันมามันไม่
ประมาณนั้น
spark ทั้งหน่อยเหรอคะ
หยอดเหรอ
เขาก็แซวเราในไอจีมาบ่อยอยู่นะ
ก้าวเนี่ยอย่าใช้คำว่าหยอดผมใช้คำว่ากวนผมดีกว่า
เออ เออเอากวนๆเนี่ยได้กันหลายคู่แล้วนะ
ไม่ได้หยอดไม่หยอดเออกวนๆตอนนี้ผีไม่ผลักแล้วแต่พวกพี่จะผลักไง
อ่า แต่เขาบอกว่าเราเรา
ตอนเนี้ย เอาส่วนตัวเลยคือจริงๆไม่ไม่ได้คิดว่าจะปั่นขึ้นอะไรนะเพราะว่า
เออ
เรากับน้องก็ บริสุทธิ์ใจที่จะเป็นพี่น้องกันแล้วผมก็เห็นน้องก็สัมภาษณ์แล้วก็นั่นแหละ
ความเป็นไปได้คือศูนย์เลยเหรอคะ
ก็อย่างที่ คือมันไม่ได้มันไม่ได้มีจุดที่แบบว่าอยากจะเริ่มว่าแบบเฮ้ยเราจะจีบกันไหมอะไรเงี้ยมันมันมันไม่ได้มีแบบนั้นเพราะว่าด้วยความที่พอทำงานด้วยกันมาแล้วก็รู้ลักษณะนิสัยของกันและกันความแบบแมนแมนของเขาอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน อยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันน่ารักดีแล้ว
อันนี้เหมือนปิดโอกาสเลย ไหม
ก็ ไม่รู้นะคืออันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถาม
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค
ใหม่ถามใหม่
เหมือนปิดโอกาสตัวเองคู่เราเลยหรือเปล่า
คือ ไม่รู้อันนี้แล้วแต่คนเชียร์แต่ว่าโดยส่วนตัวเราก็พูดได้ว่าคือเก้าก็ยังเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วก็แบบ
อ่า
ตลกเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ได้มีจุดที่จะทำให้เรากับเขาต้องมาจีบแล้วต้องคบกันอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่
แอบกลัวด้วยไหมคะว่าถ้าสมมติคบกันแล้วมันไม่ work แล้วความสัมพันธ์มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นไม่มีอันนั้นไม่ได้คิดคือถามว่ากลัวไหมคือมันอยู่ที่ว่าอันนี้มันต้องถามความคิดของแต่ละคนแต่สำหรับผมอะผมแค่รู้สึกว่าณตอนเนี้ยจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมแค่ยังรู้สึกว่าผมยังไม่อยากยังไม่อยากมีแฟนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่ามีคุยคุยก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีไง
ไม่อยากมี moment คลั่งรักเหมือนเพื่อนๆบ้างหรอ
พี่คือ เอาจริงๆคือเราก็รู้สึกว่าเออเพื่อนๆมันก็น่ารักกันดีเนาะแต่ว่าณณส่วนตัวแล้วตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมอยู่คนเดียวผมก็
เออ
happy ดีก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้อะไรแบบนั้นใช่ยังไม่อยากมี
ยังไม่มี moment ยังไม่อยากมี moment แบบนั้น
moment แบบนั้น
แต่ละแต่เวลาเพื่อนนัดกินข้าวกันเขาไปกันเป็น
สุดท้ายจะโสดไหมเกรท
เอออะไรเงี้ย
คู่เลยนะพี่เกด
เราก็จะอยู่ ก็เหมือนเราแต่เรา
มีบ้างที่แบบเออได้
เขามากับ
ขอโทษขอโทษ
พี่เกดแล้ว
แต่คู่เดียวเขาก็เปิดตัวแล้ว
ยังไงเคลียร์
เขาน่ารัก
เนี่ยเขาเปิดตัวแล้วว่า
เนี่ยคนเขาเปิด
ผมผมดูเขาไปทำการด้วยกันอยู่น่ารักน่ารัก
อ่า
อ่ะว่าต่อ
แต่ของเราไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีจริง
แล้วสุดท้ายจะบวชไหมเนี่ย
เออเอาตอบเรื่องนี้ยังลังเลมากกว่านะ
เออ
เออก็ก็ผมคิดว่า เคย เวลาไปกินข้าวเพื่อนใช่ไหมผมมองว่าสุดท้ายความสุขของคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
เออ
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเราแบบไปแล้วเราแบบรู้สึกว่าเราแบบ สนุกในแบบที่เป็นเราแบบเนี้ยแต่ว่าโดนเพื่อนแซวบ้างก็หมั่นไส้มันมากเหมือนกัน
อืม
แต่ณตอนนี้เรารู้ดีอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่เราก็ happy ก็ดีอยู่แล้ว
แต่เจ๊กุ้งแต่เขารอลูกสะใภ้อยู่นะ
เออแต่แม่เออแม่ค่อนข้างกังวลนะเกรท
ไม่หรอก
จริงเหรอ
เออแม่ก็แบบมีมาคุยกับผมแหละเขาแบบก็แล้วแต่แล้วแต่เรา
เออ
พ่อ
เพราะว่าเพราะว่าไงคะ
กังวล
พ่อไม่ว่าหรอกพ่อก็แบบอยากให้มีแต่พ่อก็รู้ว่า ไอเนี่ยยาก
อย่างอย่าง
ครับ
คือเหมือนเหมือนพ่อกลัวไม่มีถูกสาย
อย่างตอน
เฮ้ยไม่อยากพูดแบบนี้เยอะเลยเดี๋ยวในอนาคตจะมีเมียไม่ได้
สกุลเหรอ
อย่าพูดแบบนี้เยอะอ่ะ
อย่างตอนที่เกณฑ์มีข่าวแจ็คกี้หรือว่าเองอะทางพ่อกับคุณแม่เขามีแบบว่าจริงหรือไม่จริงหรือว่า
ตามนั้น
โอเคไหมอะไร
ยังไง
อ๋อไม่ได้ถามเขาก็แต่ว่าเขาก็เห็นเห็นแหละแต่เขาแต่เขาก็ไม่ได้ถามแต่เขาก็แบบมีแบบ เออแจ็คกี้เขาน่ารักตลกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วส่วนพอตอนเขาวานรีรันพ่อก็นั่งดูแล้วพ่อก็ ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่มีอะไร
เขาไม่ได้ถามว่าเอ้ยแล้วเมื่อไหรจะ
พวกเรานี่งงกันทุกครั้งที่สัมภาษณ์นะพวกเราเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดประเด็นนี้หมดไปแล้วคราวหน้าจะคุยอะไรกับผมเนี่ย ต้องหาเรื่องคุยใหม่นะเออ
แล้วที่บ้านเขาอยากมีหลานอะไรหรือเปล่าพี่เกดอายุเยอะแล้วไง
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าอายุเยอะ ไม่มีก็อันเนี้ยผมเชื่อว่า เราเคยคุยกับที่บ้านแล้วเราคิดว่ามันเป็นมันเป็นแล้วแต่จังหวะมากกว่าคือถ้าสมมุติว่า เราจะมีก็ให้อนาคตมันพาไปไม่ได้ว่าจะต้องมีเพื่ออะไรแบบ
แล้วใครจะสืบทอดร้านทองล่ะคะ
ก็ค่อยว่ากันในอนาคตครับ
โอเค
โอเค
ครับพี่ๆขอบคุณมาก